มาลี่ วันนี้ออกกล้องทุกคลิปเลยอะสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป Unbox Week อี พี ที่ไม่แน่ใจว่า สิบสอง หรือว่า สิบสาม แล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็อาจจะมีถ่ายในหลายๆวันนะคะ ทุกคนเพราะว่าของมันมาส่งไม่พร้อมกัน อันนี้คือผลประกอบการของ แปด เดือน แปด นะคะ สินค้าส่วนมากอะไรเงี้ยก็คือจะได้เป็นแบบพวกโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรต่างๆ แล้วก็รอบนี้นะคะ เมย์สั่งของค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเมย์จะมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าเมย์สั่งอะไรมาบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือเมย์สั่งมาค่อนข้างหลากหลายนะคะ มีทั้งแบบเสื้อผ้าแว่นตา กล่องพัสดุ มีเป็นของใช้ในบ้านอะไรเงี้ย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ คนที่ติดตามคลิปเมย์ โอเค เรามาเริ่มกันที่สินค้าชิ้นแรกกันก่อนสำหรับชิ้นนี้เมย์บอกเลยว่าไม่ใช่ของเมย์แต่มันคือของมิ้น คลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่เมย์ไปเกาหลีมาแล้วเนาะ คือเมย์กำลังจะไปเกาหลีอีกแล้วทุกคน มิ้นก็เลยไปสั่งแว่นตามานะคะ เพื่อหวังว่าจะได้เอาไปใส่ช่วงซัมเมอร์ซัมใจที่เกาหลี อันนี้เมย์ก็เลยไปขอน้องมาแกะให้ทุกคนดูเผื่อใครสนใจ เพราะว่าเมย์ก็สนใจเหมือนกัน ถ้าเกิดลองใช้แล้วรู้สึกว่าคุณภาพมันโอเค นั่นนี่นั่นอ่ะ ก็จะสั่งตามบ้างนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็คือแว่นตาของแบรนด์ Le Specs นะคะ เป็นแบรนด์ออสเตรเลียปะถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้รุ่นที่น้องสั่งมาก็คือ Ultra Love สีดำ ส่วนเมย์อ่ะเมย์ก็เล็งๆไว้เป็นรุ่นนี้เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวสีน้ำตาล เพราะว่าเมย์มีสีดำแล้วจะได้แบบซื้อไม่ซ้ำกระเป๋าแว่นเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านบนอ่ะเหมือนจะเป็นแม่เหล็กจะเป็นแบบเนี้ยเหมือนจะเป็นแม่เหล็กแล้วก็แบบ เปิดไว้แบบนี้ได้ แล้วก็ตรงข้างหน้าเขาก็จะมีเป็นยี่ห้อเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นใบรับประกันหรอหรือใบ บอกกล่าวเฉยๆเวลาเปิดก็เปิดแบบนี้ได้ นี่นะคะสำหรับแว่นตาที่น้องสั่งมา ถามว่าคุณภาพโอเคไหมหลังจากที่จับอ่ะก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่ง อันนี้ราคาแค่ประมาณ สองพัน นิดๆ สองพัน กว่าๆเองนะคะ แบบมันแล้วแต่ร้านจะเป็นทรงแบบนี้ อันนี้คือแอบใส่ก่อนเลยแล้วกัน ใส่มาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบกลมๆไม่ว่าเออมันสวยดี แล้วก็เวลาเอามาใส่แล้วมันสวยใช่ปะแล้วเวลาทัดหัวโอเคแบบนี้ โอ้ยเมย์ว่าเมย์น่าจะได้สอยสักอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีเป็นแบบสัญลักษณ์ยี่ห้อหรือเปล่าไม่แน่ใจ ข้างในก็จะมีเป็นปั๊มโลโก้อยู่ แต่ทำไมมันลอกก็ไม่รู้ หลักๆก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแว่นอันนี้คือเอามาแกะให้ดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะสำหรับยี่ห้อนี้เผื่อใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าแว่นเมย์ชอบนะที่เขาสามารถกดอย่างนี้ได้เท่ดีส่วนพัสดุชิ้นต่อมานะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะก็เป็นร้านเคสโทรศัพท์ประจำของเมย์ที่เมย์มีเยอะมากมีทั้งเขาส่งมาให้แล้วก็ซื้อเองนะคะ ก็คือร้าน Holly.casestore สำหรับรอบนี้นะคะเมย์ซื้อเป็นเคสแบบเนี้ยเป็นแบบซิลิโคนสีออกเหลืองๆพาสเทลพาสเทลแบบนี้นะคะทำไมในกล้องมันดูหมองไม่มั่นใจก็ซื้อเป็นรุ่น สิบสี่ Pro มานะ อันนี้ตั้งใจที่จะเอาไปใช้ที่เกาหลีเลยทุกคน เพราะว่าทริปนี้เมย์ไปช่วงแบบซัมเมอร์แบบร้อนมากๆแบบซัมเมอร์จัดๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่า อยากแต่งตัวมีสีสันอยากใช้แบบ item ต่างๆที่มีสีสันนะคะก็เลยสั่งเป็นเคสโทรศัพท์สีเหลืองมานะคะเดี๋ยวไปหากิบต็อกติดเอาวัสดุเขาก็จะเป็นแบบลื่นๆแบบนี้นะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบคล้ายๆกำมะหยี่แล้วก็ตรงเลนส์กล้องนะคะเขาก็จะมีความนูนๆออกมาแบบนี้ทำให้ protect กล้องได้ค่อนข้างดีคือเมย์ชอบมากๆข้างนอกอาจจะลื่นนิดนึงเดี๋ยวไปหากิบต็อกมาติดจะได้แบบจับถนัดมากยิ่งขึ้นนะคะเขามีหลายสีมากเลยอะตอนแรกมีลังเลสีฟ้าหรือว่าสีเทาอะไรเนี่ยกับสีเหลืองก็เลยรู้สึกว่าเออ summer ก็เป็นสีเหลืองละกันน่าจะเหมาะกว่าสำหรับพิกัดอะไรต่างๆเดี๋ยวเมย์แปะที่ description box ให้เหมือนเดิมนะคะสามารถไปกดลิงก์กันได้โอเคสำหรับสินค้าชิ้นต่อมานะคะอันนี้น่าจะเป็นของใช้ในบ้านแหละมันดีมากเมย์เลยอยากที่จะเอามาบอกทุกคนในอีกครั้งการันตีถึงข้อดีของน้องเขาสำหรับอันนี้นะคะก็คือที่วางได้ไหมเป็นที่เอาไว้วางไดร์เป่าผมนะคะนี่นะคะอันนี้คือหน้าตาภายในของคุณน้องเขาก็จะมีเป็นพลาสติกแท่นๆแบบนี้อันหนึ่งแล้วก็จะเป็นอันนี้ที่เป็นคล้ายๆแบบเทปกาวสองหน้าอันนึงนะคะสำหรับอันนี้นะคะเราเอาไปติดกับพวกพื้นผิวที่เราต้องการที่จะเอาตัวตัวเนี้ยเอาไปติดก็ลอกเทปกาวแล้วก็ไปติดแล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่แบบนี้นะคะคุณภาพในการติดก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าไดร์เป่าผมที่เมย์ใช้อยู่อ่ะมันจะค่อนข้างหนักเวลาที่วางมันก็จะมีน้ำหนักใช่ปะแต่อันนี้คือก็ติดทนได้โอเคเลยสำหรับอันนี้นะคะเมย์บอกเลยว่ามันดีมากมันทำให้แบบการใช้ชีวิตหรือว่าการจัดเก็บอ่ะมันดีขึ้นมากเดี๋ยวเมย์ขึ้น insert ให้ดูว่าเมย์ไว้วางยังไงสำหรับอันนี้เอาไว้วางไดร์เป่าผมลงไปในช่องตรงนี้พอวางเสร็จปุ๊บเห็นไหมทุกคนว่าตรงขอบๆตรงเนี้ยมันจะมีที่เอาไว้สำหรับเกี่ยวตัวสายไฟด้วยเวลาที่เราเอามาวางปุ๊บแล้วก็เกี่ยวสายไฟปุ๊บอะทุกอย่างมันเป็นระเบียบขึ้นมาแบบทันตาเห็นนะทุกคนเมย์แนะนำเลยถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าแบบเก็บไดร์เป่าผมแล้วมันไม่ค่อยเป็นระเบียบหรืออะไรยังไงก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะในการจัดเก็บได้ดีมากส่วนต่อมานะคะอันนี้ก็คือถุงที่ค่อนข้างหนามากๆเพราะอันนี้เมย์สั่งเป็นกางเกงในมานะคะทุกคนเมย์ไม่รู้ว่าเมย์จะเอามาพูดได้หรือเปล่ามันอาจจะดูไม่เหมาะสมแต่คือบางคนเขาถือไงถ้าเกิดเราเอามาถือกางเกงในให้ดูหรืออะไรประมาณนี้ถ้าเกิดใครติดตามเมย์มานะจะเห็นว่าเมย์มีซื้อกางเกงในไร้ขอบมาบ่อยมากเพราะว่าสิ่งที่อยากที่จะแบบแนะนำนะคะก็คือกางเกงในเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราควรที่จะเปลี่ยนในทุกๆครึ่งปีหรือมากสุดก็อาจจะประมาณปีหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างเป็นสิ่งที่แบบหมักหมมเชื้อโรคแบคทีเรียหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบตรงน้องกางเกงในเขาแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนเพื่อสุขภาพอนามัยของเรานะคะอันนี้ก็แบบถึงดิวแล้วก็เลยซื้อยกแพ็คมาแบ่งกันทั้งบ้านนะคะในการเปลี่ยนปกติแล้วอะเมย์ก็ซื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละร้านแบบทั่วๆไปตัวละประมาณแบบสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยไม่ได้ซื้อของแพงมากเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันเปลี่ยนบ่อยใช่ปะบอกก่อนว่าคุณภาพของเขามันก็อาจจะไม่ได้แบบโหมันดีเลิศเท่ากับราคาที่สูงกว่านี้มียี่ห้อกว่านี้นะคะตัวนี้ก็อาจจะมีการเข้าวินบ้างในบางครั้งแต่โดยส่วนตัวแล้วมีชอบใส่เป็นไร้ขอบเพราะว่าเวลาที่เราใส่กางเกงกระโปรงหรือต่างๆอ่ะมันไม่ค่อยเห็นขอบกกน และอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าของเขาอ่ะมันแบบมันจะลื่นๆอ่ะเมย์เลยรู้สึกว่าเออมันใส่สบายดีนะคะก็เลยแบบไปสั่งมาอันนี้เมย์ก็สุ่มๆร้านมานะคะเท่าที่ดูก็ถือว่าราคาโอเคอยู่ก็มีเป็นสีดำสีครีมนะคะแล้วก็สีฟ้าอยู่ไหนอะแล้วก็มีสีฟ้าด้วยประมาณนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ไปสั่งร้านเดียวกับเมย์ก็ได้เท่าที่ดูแล้วอะคุณภาพเขาก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ละร้านมันก็คล้ายๆกันไปหมดนั่นแหละอันนี้อยู่ที่ตัวประมาณแบบสิบห้าบาทประมาณนี้ส่วนต่อมานะคะอันนี้เอามาเป็นกล่องกันบ้างกล่องสุดท้ายของวันนี้อ๋อ มาแล้วลืมไปเลยว่าฉันสั่งอันนี้จะเป็นเคส iPad นะคะเป็น iPad Air ห้า แล้วก็เป็นเซตของเขาก็คือจะมีเป็นคีย์บอร์ดที่เชื่อมบลูทูธแบบไร้สายมาด้วยอันนี้อ่ะคู่กันราคาประมาณสามร้อยนิดๆเองแล้วก็มีหลายสีนะคะแต่มีเลือกเป็นสีดำมาเพราะว่าจะได้แบบเรียบๆที่สุดแล้วก็เขาจะมีเป็นสาย ยู เอส บี มาให้ด้วยนะคะน่าจะเป็นเอาไว้ตอนเสียบชาร์จเลยต่างๆแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะก็มีให้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนแต่อันนี้อ่ะเมย์ต้องไปลองใช้ดูก่อนว่าเป็นอะไรยังไงแต่เท่าที่ดูรีวิวมาก็ถือว่าโอเคเลยนะรีวิวค่อนข้างดีเลยหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพอขยายออกมาก็คือตรงหน้าจอ iPad จะอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วตรงนี้อ่ะเขาจะเป็นคล้ายๆกับแม่เหล็กเพราะว่าตรงคีย์บอร์ดไร้สายเนี่ยข้างหลังเขามีแม่เหล็กแล้วก็เอาไปติด เอาไว้แบบนี้ได้ดีไหมในราคาสามร้อยนิดๆเองทุกคนแต่ต้องลองใช้งานดูก่อนนะคะแต่อันนี้ก็คือจะมีเป็นทั้งแป้นพิมพ์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีเป็นตัวเลื่อนๆ connect อะไรต่างๆแบบนี้นะคะมีหลายรุ่นเลยแต่ว่าอันนี้ไม่สั่งเป็น iPad Air ห้า มา Air สี่ กับ Air ห้า จะใช้ด้วยกันโอเคสำหรับกล่องสุดท้ายจริงๆไม่ได้เรียกว่าเป็นกล่องด้วยเพราะว่าเขาห่อมา แบบนี้ทุกคนสำหรับอันนี้นะคะก็คือกล่องพัสดุที่เมย์สั่งมาเพราะว่าเมย์ก็มีการค้าขายการแบบนู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมในชีวิตประจำวันไม่ได้มีแค่การทำ YouTube อย่างเดียวอันนี้ก็คือสั่งมาเพิ่มนะคะเมย์ลองไปหาหาดูอะเมย์ว่าร้านนี้เขาถือว่าราคาค่อนข้างโอเคแล้วก็มีกล่องค่อนข้างแบบหลากหลายชนิดมากๆเลยทุกคนลองไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวเมย์แปะลิงก์เอาไว้ให้แต่ว่าเรื่องราคาเมย์จำไม่ได้นะว่าแต่ละอันราคาเท่าไหร่บ้างแต่ว่าอันนี้ที่ซื้อมานะคะอันนี้ก็เป็นขนาด สอง เอ ก็จะมีขนาดแบบเล็กประมาณนึงถือว่าใส่ของจุบจิบได้อันนี้น่าจะสั่งมายี่สิบอันนะคะแล้วก็เป็นขนาด B นะคะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงคือเขามีแบบ สอง เอ สอง บี B A คูณหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นขนาดใหญ่นิดนึงเผื่อจะใส่เป็นรองเท้านะคะก็คือ S บวกร้านนี้คือถือว่าโอเคเลยอะแบบหลากหลายที่สุดเท่าที่หามาใน Lazada และก็ถ้าเกิดใครที่กำลังแบบหากล่องพัสดุอะไรเงี้ยก็สามารถไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันวันถัดไปนะคะ สวัสดี Unbox Week นะคะ ก็มาพร้อมกับชุดนอนในการแกะเลยละกันนะคะทุกคน ก็สำหรับพัสดุในวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ชิ้นนี้นะคะ ก็มาเริ่มกันที่อันที่เป็นซองก่อนดีกว่า สำหรับอันที่เป็นซองเนี่ยน่าจะเป็นเสื้อนะคะ มีสั่งมาล่าสุด เพราะว่ากำลังมีแผนจะไปเที่ยวเกาหลี ก็เลยแบบอยากได้เสื้อผ้าหน้าร้อนมาเพิ่มเติมชีวิต ให้มันดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยสั่งตัวนี้มา นี่นะคะ ตัวนี้น้องเขาจะเป็นแบบใส่เดี่ยว แล้วก็มีเป็นจำจำสม็อกตรงแขนกับตรงหน้าอกนะคะ แล้วก็ลายเลยก็คือจะเป็น pattern แบบนี้ เมย์ว่ามันน่ารักดีอะสามารถใส่ได้บ่อย คือลายแบบนี้มันแบบค่อนข้าง plain ๆอะถึงแม้ว่าจะเป็นลาย แต่ว่ามันก็ดูแบบ ดูเรียบๆดูน่ารักน่ารักนะคะ ความยาวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไป ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าใส่ออกมาเป็นไงก็ไปดูใน ไอ จี เมย์ได้นะคะ เผื่อว่ามีถ่ายแล้วลง เมย์ว่าเมย์น่าจะใส่ได้นะ กลับมากันที่กล่องพัสดุนะคะสำหรับกล่องต่อไปกล่องนี้จะเป็นซาบีน่านะคะ ปกติแล้วอะชุดชั้นในอะไรต่างๆเนี่ย เมย์ก็ใส่ของซาบีน่าเนี่ยแหละเป็นหลัก แล้วก็มี แบรนด์อื่นๆด้วยวาโก้ยูนิโคอะไรอีกอะ Up and Under อะไรอย่างเงี้ยคะกันไป แต่ว่าที่สั่งอันนี้มาเป็นเพราะว่าอยากที่จะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังด้วยว่าอันนี้มันดียังไง สินค้าตรงนี้เมย์สั่งช่วงโปรโมชั่น แปด เดือน แปด ทั้งหมดเลยนะคะ ราคาที่ได้มามันเลยจะแบบค่อนข้างน่ารักนิดนึง อย่างปกติอาจจะอยู่ที่ตัวละประมาณแบบ สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย แต่ว่าอันนี้ก็คือได้มาในราคาประมาณ สามร้อย ประมาณนี้สำหรับของซาบีน่านะคะเมย์ได้มา สอง ตัวสำหรับอันนี้ค่ะก็คือชุดชั้นในที่เป็นแบบ sport bra ทุกคนไม่อยากแนะนำมาก คือเมย์มีที่เป็นชุดชั้นในที่เป็น sport bra แบบเนี้ยของซาบีน่าหลายรุ่นหลายตัวเลย คือช่วงเนี้ยเมย์ออกกำลังกายอยู่ เมย์ก็จะใส่เป็นคล้ายๆกัน Adidas Nike Fila แล้วก็มาเจอ sport bra ของซาบีน่าเนี่ยเมย์รู้สึกว่าค่อนข้างถูกใจนะคะ อันนี้คือเราสามารถโชว์ได้ไหมมันก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะเมย์รู้สึกว่า sport bra ของซาบีน่ามันสามารถใส่ได้แบบได้ในทุกวันอะทุกคนสามารถเป็นชุดชั้นในปกติก็ได้ หรือว่าจะเอามาใส่แล้วก็เป็น sport bra แบบอยู่บ้านชิลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับเรื่องการ support เมย์ว่าเขาสามารถ support ได้ดีระดับหนึ่งเลย เพราะว่าตรงที่มันเป็นตรงตรงข้างล่างตรงเนี้ยมันจะมีความเป็นยางยืดนะคะ มันก็จะมีความรัดๆให้เวลาเราแบบกระโดดเลยเนี่ยมันค่อนข้างกระชับ แล้วก็เออถือว่าดีอะเมย์ชอบมากเลยทุกคนเนี่ยยางยืดเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันดีมากแล้วก็เขาจะไม่เป็นฟองน้ำนะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบนี้ไปเลย ซึ่งมันดีเพราะเมย์รู้สึกว่าฟองน้ำอะบางทีมันชอบหลุดออกมาหรือว่าอะไรยังไง แต่พอเป็นแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันโอเคแล้วสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องออกกำลังกายอย่างเดียว เดี๋ยวเมย์จะแปะลิงก์ที่ description box ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่เมย์มีอยู่ประมาณ สอง ตัวนี้ก็คือสั่งมาเพิ่มนะคะ เป็นแบบสีเทา คือที่จริงๆอะอกเมย์มันต้อง สามสิบสอง เอ แต่พอเป็นรุ่นที่เป็น sport bra เมย์จะเลือกเป็น สามสิบสี่ มานะคะ แต่ก็แอบรู้สึกว่ามันจะหลวมหรือเปล่า เพราะช่วงนี้เมย์ก็น้ำหนักเริ่มที่จะลงแล้ว ส่วนอันนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเนื้อ ซึ่งรุ่นนี้อ่ะยังไม่เคยสั่งมานะคะ รู้สึกว่าอยากได้เป็นแบบสีเนื้อบ้าง เพราะว่ามันจะได้ใส่ในชีวิตประจำวันเป็นชุดชั้นในได้ก็เลยสั่งอันนี้มา อันนี้ก็เป็น เอ สามสิบสี่ เหมือนกัน ก็แอบว่าจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันนี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคน ตรงยางยืดตรงขอบเนี่ยเขาก็โอเคเลย เป็น feel คล้ายๆกัน โอเค เรามากันที่กล่องสุดท้ายนะคะ อันนี้คือที่ไม่เห็นหน้านี่ไม่ใช่อะไรนะ คือของเพิ่งมาส่งแล้วแบบอยากที่จะแกะออกมาใช้ก็เลยแบบชุดนอนมาเลยจ้ะ มาถ่ายกันเลยจ้ะ เพราะปกติอยู่บ้านก็ชุดนอน all day อยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติ โอเคสำหรับอันนี้ทุกคนที่อยากที่จะแกะออกมา ไม่รู้ว่าหลายคนเป็นเหมือนกันไหม เวลาที่เราจะซื้อของสิ่งหนึ่งอะสมมติว่าเราซื้อเป็นของสิ่งนี้มาปุ๊บแล้วจะชอบเข้าไปในร้านของร้านร้านเนี่ยเพื่อดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหมจะได้สั่งมาในร้านเดียวทีเดียว ในการแบบจัดส่งทีเดียวลดราคาทีเดียว ซึ่งร้านนี้อ่ะเมย์เพิ่งรู้จักเหมือนเขาว่าจะเป็นร้านแบบร้านขายส่ง เป็นคล้ายๆร้านโชห่วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยใน Lazada หลักๆเลยนะคือเมย์จะสั่งกราโนล่าอันนี้ค่ะเมย์ก็ไปดูใน Official ของเขาที่เป็น LazMall แล้วก็ร้านอื่นๆอะราคาจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเท่าไหร่เนี่ยแหละ แต่ว่าร้านนี้เขาราคาถูกกว่าชาวบ้านนะทุกคน เมย์ก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวกดร้านนี้ก็เลยเข้าไปดูสินค้าในร้าน สรุปได้มาเต็มกล่องเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูแต่ละอันนะคะทุกคน เมย์บอกเลยว่าร้านนี้ราคาค่อนข้างน่ารักเลย ปกติแล้วกราโนล่าที่เมย์กินอะเมย์จะกินของ Diamond Grains ตัวนี้สูตรนี้เท่านั้น เพราะว่าอันอื่นเมย์รู้สึกว่ามันจะแบบสากๆคอนิดนึงอะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือเมย์ชอบมาก ยิ่งเอาไปกินกับแบบโยเกิร์ตแล้วใส่น้ำผึ้งหรือไม่ก็ใส่แบบกินกับนมอะไรเงี้ยก็คืออร่อยมาก ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้คือราคาค่อนข้างดีเลยอะเขาจะมีสองรสก็คือน้ำผึ้งกับช็อกโกแลต เมย์ชอบช็อกโกแลตมากกว่า ส่วนชิ้นอื่นๆที่กำลังจะแกะเนี่ยเมย์ไม่มั่นใจเรื่องราคาเหมือนกันนะคะ แต่เมย์คิดว่าน่าจะราคาน่ารักกว่าท้องตลาดทั่วไป ก็เลยสั่งมาทีเดียวเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เราจะซื้ออยู่แล้ว ยิ่งแบบร้านไหนที่มีสินค้าค่อนข้างหลากหลายอะเมย์จะยิ่งชอบมาก เพราะว่ามันจะได้แบบซื้อทีเดียวสำหรับอันนี้นะคะ อันนี้คือ King Stella Vega ก็คือน้ำยา ไม่ใช่น้ำยาสิเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้นะคะ คือช่วงนี้อะเมย์ diet ใช่ไหมเมย์ก็จะกินแบบผักผลไม้ค่อนข้างบ่อย แล้วเมย์ก็กังวลถึงเรื่องแบบสารตกค้างในผักอะไรเงี้ย ก็เลยไปหาเป็นน้ำยา ใช้คำว่าอะไรดีอะพอใช้คำว่าน้ำยาแล้วมันจะค่อนข้างแบบเชิงลบนิดนึงอะมันไม่เชิงลบแต่หมายถึงว่าดูอันตรายดูเป็นสารเคมี แต่ว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะเป็นออร์แกนิกนะคะ ใช้สารทำความสะอาดที่สกัดจากข้าวโพด ก็เลยอาจจะแบบปลอดภัยประมาณนั้นนะ ก็ต้องลองใช้ดูก่อนว่าเป็นอะไรยังไง แต่เขาก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการช่วยล้างผักผลไม้หรือใครถ้าเกิดอยากที่จะใช้เป็นแบบออร์แกนิกก็มีเหมือนกันอย่างเช่นผงเบกกิ้งโซดาหรือว่าน้ำส้มสายชูหรือสักอย่างอะในการที่แบบล้างก็ได้เช่นกัน แต่ว่าอันนี้คืออยากซื้อมาลองนะคะ เหมือนเขาจะมีสองไซส์อะทุกคน มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แต่ว่าเมย์ซื้อเป็นไซส์นี้มาเพื่อเอามาลองก่อน ส่วนต่อมานะคะ อันนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ใช้อยู่ปัจจุบัน ใช้แล้วใช้อยู่ใช้ต่อและใช้ต่อไป หลายคนที่ติดตามเมย์น่าจะรู้แหละว่าคืออันไหนเพราะเมย์รีวิวบ่อยมาก แล้วก็เคยซื้อมาแกะอย่างเงี้ยประมาณแบบ สองสาม รอบแล้ว อันนี้ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มของ Hygiene สูตร Expert Care เป็น Milk Serum ถ้าเกิดเมย์เรียกเมย์จะเรียกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแม่กอดลูกซองสีขาว แต่ว่าแบรนด์อื่นเขาก็กอดเหมือนกันอะเมย์ก็เลยเคยซื้อผิดเหมือนกันแต่ว่าที่ชอบก็คือชอบอันนี้นะคะเมย์ว่ากลิ่นมันหอมดีเมย์ชอบน้ำยาปรับผ้านุ่มที่แบบมันจะมีคำนิยามที่คำว่ากลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มอะทุกคน get ปะอันนี้ก็คือกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มเออประมาณนั้นแหละเลยชอบ ยิ่งซักกับพวกแบบผ้านวมผ้าห่มเครื่องนอนอะไรเงี้ยยิ่งหอมมากๆชอบ ส่วนต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหอมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่เคยมีของยี่ห้อนี้อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู มันจะเป็นแบบสเปรย์สำหรับฉีดฉีดเพื่อขจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แต่ว่าพวกน้ำยาต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นพิษเป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยงได้ใช่ปะแต่ว่าตัวนี้เขาจะเป็นสูตรแบบ for pet โดยเฉพาะนะคะ ส่วนสำหรับอันนี้จะเป็นแบบพอแกะออกมาแล้วพอดึงปุ๊บมันจะเป็นแบบเจลๆตรงเนี้ยเพื่อแบบระบายให้กลิ่นมันหอมในช่วงตรงนั้นนะทุกคนเมย์อันนี้ก็คือจะซื้อเอามาไว้ตรงโซนฉี่อึของน้องเมอรี่นะคะ จะได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนกลิ่นแบบไม่เหม็นมากนะคะ ประมาณนี้ รุ่นสเปรย์ก็ถือว่าดีเหมือนกันเวลาฉีดแล้วเมย์รู้สึกว่ากลิ่นเขาหอมดี แล้วก็ชอบตรงที่ว่ามันไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยงอะถ้าเกิดใครเลี้ยงสัตว์เหมือนกันก็ลองใช้ดูนะคะ ส่วนอันสุดท้ายของกล่องนี้นะคะ คือสินค้าค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งก็คือกระดาษอเนกประสงค์ซื้อสามแถมหนึ่งของแมคโม นะคะ อันนี้คือเมย์ใช้กระดาษอเนกประสงค์อยู่แล้วในการใช้นู่นใช้นี่ แต่ว่าไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นยี่ห้ออะไร ขอแค่ราคาดีก็พอ ซึ่งอันนี้เมย์รู้สึกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ราคาค่อนข้างโอเคกว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป มั้งมั้งนะ ไม่แน่ใจแต่เท่าที่จำได้คือรู้สึกว่ามันราคาดีกว่าก็เลยสั่งมานะคะ ทั้งหมดจะมีสามแพ็คแถมหนึ่งแพ็คแบบนี้นะคะ หมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ซื้อมาประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวก็จะมีวันอื่นอีกเยอะแยะมากมาย เพราะว่าเมย์ซื้อตอนช่วงแปดเดือนแปดทุกคน โปรโมชั่นแบบเวอร์วังอลังการ Unbox Week วันต่อมานะคะ วันนี้ก็จะมีพัสดุประมาณเท่านี้ กระแทกหน้าเมอรี่เลย วันนี้นั่งเร็วรอรอรอเร็วรอ จะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะสำหรับในวันนี้อาจจะมีการวาร์ปเปลี่ยนสีผมมานิดนึงนะคะทุกคน แปลกตาจากวันแรกๆสำหรับพัสดุชิ้นแรกของวันนี้นะคะ มีสั่งเป็นที่ปัดแก้มมานะคะทุกคน ส่งไวมากเลยอะคือเพิ่งสั่งเมื่อแบบวันสองวันก่อนก็ได้มาแล้วสำหรับอันนี้นะคะจะเป็นของ ทรี ซี อี นะคะ จะเป็นที่ปัดแก้มรุ่น Mood Receive Face Brush คือปกติแล้วอะเมย์ใช้เป็นสี Mono Pink อยู่แล้วมันจะหมดแล้วและทีนี้เมย์รู้สึกว่าเริ่มเบื่อโทนสีชมพูแล้วเมย์ก็เลยไปหาซื้อเป็นโทนสีออกแบบส้มๆมานะคะ อันนี้ชื่อว่าสี Nude Peach มันจะมีความแบบเหลือบๆไปทางส้มๆพีชๆนิดนึงนะคะ นี่ก็อยากอยากปัดแล้วครับ นี่นะคะสีมันจะเป็นประมาณนี้เมย์รู้สึกว่าเนื้ออะไรต่างๆของเขาอ่ะมันค่อนข้างโอเคดีเมย์บอกเลยนะคะทุกคนว่าอันเนี้ยซื้อที่ไทยอ่ะราคาดีกว่าช็อปที่เกาหลีอีกอะทุกคนเมย์ไม่มั่นใจว่าทำไมมันถึงถูกกว่าได้ก็ไม่รู้คือที่เกาหลีอยู่ที่ประมาณแบบสี่ถึงห้าร้อยแต่ว่าที่ไทยอยู่ในราคาประมาณสามร้อยห้าสิบบาทเองส่วนต่อมานะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นจำไม่ได้ว่าคืออะไรอ๋อจำได้แล้วนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นพวก accessory ต่างๆนะคะคือคลิปนี้มันเป็น Unbox Week ใช่ปะคือเมย์แกะกล่องก่อนที่เมย์จะไปเกาหลีแล้วก็เพิ่งมาแกะกล่องหลังจากที่เมย์กลับจากเกาหลีนะคะคือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เมย์จะซื้อก่อนไปเกาหลีแต่ว่าสั่งไม่ทันก็เลยแบบเพิ่งได้มาสั่งตอนที่หลังจากกลับมาแล้วอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นหมวกเบเล่นะคะทุกคนถ้าเกิดใครติดตามเมย์ใน ไอ จี จะรู้ว่าเมย์ใส่หมวกเบเล่บ่อยแต่ว่าเมย์จะมีแค่สองสีเป็นของ Daddy นะคะเป็นสีฟ้ากับสีดำแค่นั้นเลยแล้วเมย์อยากได้สีครีมมากก็เลยไปสั่งเป็นสีครีมแบบนี้มานะคะแต่ว่าไม่ใช่ของ Daddy เป็นของแบรนด์แบบแบรนด์ทั่วไปอะตามท้องตลาดถ้าเกิดใส่ไม่ดีอะมันจะดูเหมือนกับหมวกกุ๊กอะทุกคนมันต้องแบบจัดจัดทรงอะไรนิดนึงนะคะแต่อันนี้แม่แอบรู้สึกว่ามันเล็กกว่าหัวเมย์อะมันแบบมันค่อนข้างเล็กอะ เมอรี่ส่วนอีกสองชิ้นของร้านเดียวกันนะคะอันนี้คือผ้าเช็ดหน้าแต่ว่าเมย์ตั้งใจที่จะเอามาเป็นแบบ accessory เอาไว้ผูกผมหรือว่าเอามาผูกตรงตรงคอตรงเนี้ยเมย์รู้สึกว่าช่วงนี้เทรนนี้มันกำลังมาทุกคนเทรนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลายลูกน้ำหรอหรือว่าลายอะไรสักอย่างอะเออมันกำลังกลับมาก็เลยสั่งเป็นสองสีเมย์รู้สึกว่าสองสีนี้มันเป็นสีที่เป็น signature ของลายนี้เลย feel ประมาณนี้แล้วก็ผูกแบบ น่ารักน่ารักอะผูกแบบ ผูกแบบ ต้องผูกให้ดีกว่านี้อะเออผูกแบบน่ารักน่ารักหรือไม่ก็โพกหัวอะไรต่างๆนะคะสีแดงอันนี้มันจะมีสองเฉดนะคะเมย์เลือกเป็นสีแดงสดมาแต่เมย์แอบรู้สึกว่ามันมีความแบบหมองๆนิดนึงอะถ้าเกิดของจริงแต่ว่าถ้าเกิดในกล้องอะมันจะมีความสดกว่าส่วนกล่องต่อมานะคะอันนี้จะเป็นสกินแคร์กันบ้างคือพอดีว่าสกินแคร์หรือที่แต้มสิวของเมย์มันหมดก็เลยสั่งมาเพิ่มอันนี้จะเป็นของ La Roche-Posay นะคะ Effaclar Duo Plus ตัวเดิมไม่บอกเลยว่าหลอดเนี่ยเมย์น่าใช้มาเป็นหลอดที่หกหรือว่าหลอดที่เจ็ดได้แล้วแต่ว่าอยากลองแบบยี่ห้ออื่นๆบ้างถ้าเกิดใครที่มีแบบที่แต้มสิวที่เป็นดีๆที่เป็นที่แต้มสิวในดวงใจก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำได้นะคะเพราะอยากที่จะลองตัวใหม่ๆบ้างเหมือนกันส่วนต่อมานะคะอันนี้คือกล่องสุดท้ายเมย์ไม่มั่นใจว่าเมย์เคย unbox สิ่งนี้ไปใน อี พี ที่เท่าไหร่แต่ว่ามันกลับมาอีกแล้วนะคะใน อี พี นี้สิ่งนี้ก็คือเวย์โปรตีนนั่นเอง ตอนนี้เมย์ก็ยังลดน้ำหนักแบบต่อเนื่องอยู่นะคะแบบลดแบบจริงจังแต่ว่าไม่ได้แบบเครียดขนาดนั้นนะถ้าเกิดมีเวลาออกกำลังกายได้ก็คือจะออกเกือบเกือบทุกวันเลยแต่ถ้าเกิดวันไหนที่มีไปถ่ายงานข้างนอกนัดกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกหรือว่าทำอะไรข้างนอกก็คือจะไม่ได้ออกนะคะแล้วก็ไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องการกินขนาดนั้นแต่ว่าพยายามที่จะกินโปรตีนให้ถึง ในแต่วันนะให้ถึงให้ได้มากที่สุดสำหรับอันนี้เมย์ก็ซื้อเป็นยี่ห้อเดิมมานะคะ ก็คือ On หรือ Optimum Nutrition เขาว่าจะมีสองสูตรมั้งจะมีสูตรที่สำหรับคนแพ้แลคโตสกับสำหรับคนปกติทั่วไปสำหรับเมย์เมย์ก็สั่งเป็นแบบธรรมดามานะคะ เพราะว่าไอตัวแพ้แลคโตสอะมันจะราคาสูงกว่า ตัวอันนั้นอาจจะเป็นแถบตรงเนี้ยเป็นสีสีทอง ส่วนอันนี้จะเป็นแบบปกติจะเป็นแถบสีสีแดงเออรอบที่แล้วเมย์สั่งเป็นรสช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตอะไรสักอย่าง แต่ว่ารอบนี้เมย์เปลี่ยนมาเป็นรส double rich ช็อกโกแลตนะคะ มันจะมีความแบบเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวแล้วอ่ะพวกเวย์โปรตีนต่างๆอ่ะเมย์รู้สึกว่ารสช็อกโกแลตเป็นรสที่แบบ play safe ที่สุดแล้ว เพราะว่ามันกินได้ง่ายกว่ารสอื่นๆ ถ้าเกิดเป็นรสแบบครีม หรือว่ารสแบบอะไรเงี้ยนะเมย์แอบกลัวว่ามันจะเลี่ยนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเวลาซื้อมาทีหนึ่งอ่ะทุกคนกระปุกเท่านี้ คือมันใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่โตมโหฬารมากอะเท่ากับว่าถ้าเกิดเรารู้สึกเลี่ยนรู้สึกไม่ชอบตั้งแต่ช่วงแรก ๆที่กินอะมันจะพังไปหมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช็อกโกแลตเนี่ยเมย์รู้สึกว่ามันเป็นรสที่แบบเราสามารถกินได้เรื่อยๆดีนะคะ แต่ก็ต้องลองทานดูก่อนว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ารสที่แล้วที่กินอ่ะเมย์รู้สึกว่าโอเคเลย เป็นรสแบบนมช็อกโกแลตอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็หมดแล้วสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เป็น Unbox Week นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันว่าพรุ่งนี้ซื้ออะไรมาบ้าง กล่องสุดท้ายนะคะของ Unbox Week รอบนี้ ขออนุญาตไม่เห็นหน้าเห็นตานะทุกคนเพราะว่าเมย์เป็นตากุ้งยิงจะบ้าตาย ก็เป็นกล่องสุดท้ายนะคะ ความจริงอ่ะมันมีอีกชิ้นนึง แต่ว่าเมย์สั่งแบบ ต่างประเทศอะทุกคนมันเป็นแบบ ของจีน ซึ่งคิดว่าจะมาส่งไว แต่ความจริงก็คือมาส่งไม่ทันที่จะถ่าย unbox นะคะ มือดีมาอีกแล้ว ถ้าเกิดใครที่ดูคลิป Favorite Mid Year ของเมย์ที่เป็นหมวดสกินแคร์กับเมคอัพไปอ่ะ จะรู้ว่าอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่อยู่ในในคลิปนั้นนะคะ เมย์ได้ลองใช้แล้วเมย์รู้สึกว่าชอบ ก็เลยไปสั่งเป็นขวดใหญ่มาเลยทุกคน คือถ้าเกิดใครเห็นว่าเมย์สั่งซ้ำอะไร หรือว่าสั่งจากแบบของอันเล็กเป็นของอันใหญ่อะแปลว่าอันนั้นคือแบบเมย์รู้สึกว่ามันดีจริงๆอะนี่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่สั่งมาเป็นกระป๋องใหญ่เลย อุ้ยเขาติดด้วยว่า Curel ใช่ไหมอ่านว่า Curel ใช่ปะ Q Curel Curel ประมาณนี้ จะเป็น Intensive Moisture Care จะเป็น Deep Moisture แบบสเปรย์นะคะ อันนี้คือดีมาก ถ้าเกิดใครกำลังหา Moisturizer เอาไว้แบบทาก่อนที่จะลงรองพื้น หรือว่าเป็น Moisturizer ที่ทำให้เวลาเราแต่งหน้าติดทนอะแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้คือมันดีมาก คือมันแบบ Deep Moisture จริงๆอะทุกคนคือมันดีมาก เขาจะมีสองไซส์นะคะ จะเป็นไซส์เล็กที่เป็นกระป๋องเล็กๆ กับเป็นกระป๋องใหญ่แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้ลองเป็นกระป๋องเล็กก่อนก็ได้อันนี้คือเมย์ค่อนข้างมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ก็เลยซื้อเป็นกระป๋องใหญ่มาเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ โอเคสำหรับ Unbox Week ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าเกิดชอบอะไรก็สามารถไปกดที่ลิงก์ที่ description box ได้ อันนั้นไม่ใช่ลิงก์แบบ ลิงก์แบบอันตรายเลยนะคะ ทุกคนสามารถกดได้จริงๆ บ๊ายบาย